สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่อง การสร้างงานสีอุ่นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูภาพสีอุ่นนะคะ ที่มีการสร้างสรรค์งานแล้วจะมีลักษณะภาพเป็นยังไงนะคะ การใช้สีอุ่น สีมีอิทธิพลต่อจิตใจของมนุษย์ สีทำให้เกิดความรู้สึกต่างๆนะคะ เช่น ร่าเริง แจ่มใส ตื่นเต้น รุนแรง ต่อสู้ และยังสามารถบ่งบอกถึงช่วงเวลาต่างๆได้ด้วย เช่น ตอนเช้า ตอนกลางวัน การใช้สีจึงมีความจำเป็นนะคะ ที่ต้องเรียนรู้ แล้วก็มีความรู้ เพื่อที่สามารถจะนำสีไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้อย่างถูกต้องนะคะ เราลองมาดูภาพนะคะ ลักษณะของสีอุ่นกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราลองมาดูลักษณะของกลุ่มสีอุ่นกันก่อนว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ก็มีสีเหลืองนะคะ ส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง แล้วก็สีม่วงนะคะ เราลองมาดูว่ากลุ่มพวกนี้เมื่อเวลาเอามาเขียนภาพระบายสีแล้วจะให้ความรู้สึกยังไงนะคะ เราดูจากภาพตัวอย่างนี้เป็นต้นเลย นักเรียนจะเห็นว่าลักษณะของการผสมสีของเขาเนี่ยนะคะ จะมีทั้งสีเหลือง มีเกือบทุกเฉดสีเลยนะคะ และลักษณะของการใช้สีนั้นก็คือกลมกลืนกันนะคะ ก็คือเขามีการควบคุมสีและก็น้ำหนักของสีได้อย่างเหมาะสมนะคะ ต่อไปเรามาดูอีกภาพหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะคะ ที่นักเรียนสังเกต ถ้านักเรียนสังเกตดีๆแล้วก็คือเขาใช้สีเกือบทุกสีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ควบคุมให้เกิดความรู้สึกกลมกลืนของสีได้อย่างลงตัวนะคะ นี่คือลักษณะของการใช้สีที่เป็นกลุ่มของสีอุ่นนะคะ ต่อไปคุณครูอยากให้ดูภาพนะคะ ที่เป็นลักษณะของการเขียนภาพที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวครูจะนำภาพนั้นมาให้นักเรียนดูนะคะ ทีนี้เราลองมาดูภาพนี้นะคะ ลักษณะของภาพนี้เป็นลักษณะของตอนเย็นนะคะ ภาพที่ให้ความรู้สึกร้อนแรงก็คือพระอาทิตย์กำลังตกดินใช่ไหมคะ กลุ่มสีที่ใช้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นกลุ่มสีส้มสีแดงเป็นหลักเลยนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยเมื่อเราดูภาพนี้เราก็เลยรู้สึกว่าร้อนแรงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีความรู้สึกรุ่มร้อนนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ สีที่ดึงดูดความสนใจแล้วตอนนี้ก็คือเป็นสีของสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนั้นจะช่วยดึงดูดความสนใจของภาพได้ดีทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลักษณะของภาพนะคะ ที่เป็นการสร้างงานสีอุ่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการใช้สีในลักษณะแบบกลมกลืนนะคะ ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีสีเขียวเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจของภาพ การใช้สีเนี้ยนะคะ ก็คือเป็นการควบคุมน้ำหนักของสีนะคะ ไม่ให้โดดเด่นจนเกินไป แล้วก็สีนั้นก็จะกลมกลืนล้อกันไปนะคะ นี่คือลักษณะของการใช้ภาพสีอุ่นนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดูอีกภาพหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลักษณะภาพนะคะทะเลทราย นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าภาพเนี่ยมีคล้ายๆเป็นลักษณะคล้ายๆกับภาพที่แล้วนะคะ คือเป็นการใช้สีนะคะในลักษณะการควบคุมสีให้เกิดความกลมกลืนของโทนสีให้ได้นะคะ สีส่วนใหญ่ที่ใช้ก็มีสีแดง สีเหลือง สีส้ม เพราะสีเหล่านี้ให้ความรู้สึกในการสร้างบรรยากาศนะคะที่ร้อนแล้วก็แห้งแล้ง นี่คือลักษณะของการนำสีมาใช้แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้ดูไปหลายภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกสักภาพหนึ่งนะคะ ลักษณะของภาพที่ให้ความรู้สึก ร้อนแรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูอีกภาพหนึ่ง ต่อไปนะคะ เราลองมาดูลักษณะของภาพที่อยู่ในโทนสีร้อนนะคะ แต่ก็ยังควบคุมความกลมกลืนของสีได้เหมือนเดิม นี่ลักษณะของภาพแบบนี้ นะคะ จุดที่ดึงดูดความสนใจเนี่ยก็คืออยู่ที่ภาพนกนะคะ แล้วก็จะใช้สีเหลืองเข้ามาเน้นในเรื่องของจุดสนใจเป็นหลักด้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า3ภาพที่คุณครูเอามาให้เนี่ย ก็คือจะใช้ลักษณะของความกลมกลืนของสีเป็นหลักเลยนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในเรื่องของสีอุ่นหรือสีร้อนนะคะ ต่อไปนะคะเราลองมาดูลักษณะของศิลปินที่สร้างสรรค์งานโดยใช้กลุ่มสีร้อนเป็นหลักนะคะ เขามีการเขียนงานในรูปแบบต่างๆเหมือนกันนะคะ นักเรียน แต่สิ่งที่เขาเน้นคือเขาเน้นเรื่องของสี นักเรียนจะเห็นว่าลักษณะของสีที่ใช้ก็ยังควบคุมอยู่ในเรื่องของการใช้สีร้อน นะคะ ภาพนี้ก็เช่นกันนะคะ ศิลปินสร้างงานขึ้นมาเนี่ยนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าแม้แต่สีผมก็ยังอยู่ในเรื่องของสีร้อนด้วยเช่นกันนะคะ ลักษณะของภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้พื้นที่ว่างแล้วก็กลุ่มงานนะคะ ลักษณะของตัวเนื้องานก็ยังอยู่ในเรื่องของสีร้อนด้วยเช่นกัน นะคะ พอดูแล้วก็เกิดความรู้สึกให้ความรู้สึกว่าร้อนแรง นะคะ ต่อไปเนี่ยคุณครูอยากให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจเรื่องของสีแล้วนะคะ ว่านักเรียนรู้แล้วว่าสีไหนเป็นสีร้อนนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนลองมาวาดภาพตามที่คุณครูเป็นกำหนดให้นะคะ ลองดูซิว่านักเรียนจะวาดได้สักกี่รูปภาพนะคะ ครูจะให้เวลานักเรียนสักครู่ดีไหมคะ ลองดูเลยนะคะ ถ้านักเรียนนึกถึงดอกไม้ที่เป็นสีเหลือง นักเรียนอยากวาดรูปอะไร แล้วก็สีแดง แล้วก็สีส้มนะคะ ผลไม้ก็เช่นกันค่ะ ลงมือทำเลยนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราลองมาดูเฉลยกันเลยนะคะ ดอกไม้นะคะ ถ้าเป็นสีเหลืองก็คือทานตะวัน ถ้าเป็นผลไม้ก็คือกล้วยนะคะ ถ้าเป็นดอกไม้นะคะ ที่เป็นกลุ่มสีแดงก็คือกุหลาบ แล้วถ้าเป็นผลไม้ก็คือแอปเปิล ส่วนดอกไม้ที่เป็นสีส้มก็คือดอกทองกวาวนะคะ แล้วก็ผลไม้ก็คือส้มค่ะ เคยเห็นดอกทองกวาวไหมคะ ดอกทองกวาวจะเป็นสีส้มเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นอย่างนี้แล้ว คุณครูก็คิดว่า นะคะ นักเรียนก็คงเข้าใจเรื่องสีมากขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปเราลงมาทำอีกสักแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะ เพื่อตอกย้ำความเข้าใจของนักเรียนนะคะ นักเรียนลงมาดูแบบฝึกหัดอีกภาพหนึ่งนะคะ ภาพนี้นะคะ เมื่อนักเรียนมองภาพนี้แล้วเรารู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ ความรู้สึกเมื่อได้ดูภาพที่1แล้วนะคะครูอยากให้นักเรียนลองตอบนะคะ ตามความรู้สึกนะคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ภาพนี้ก็คือให้ความรู้สึกอบอุ่น และก็ร้อนแรงใช่ไหมคะ ภูเขาไฟระเบิดสักขนาดนี้ นักเรียนก็คงจะมีความรู้สึกแล้วล่ะนะคะ ว่ามันร้อนแรงนะคะ ต่อไปคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ดูภาพพวกนี้แล้วก็ให้นักเรียนพิจารณาว่านะคะ เหมาะสมที่จะใช้สีโทนร้อนบ้างไหมนะคะ ลองดูว่าภาพไหนที่เหมาะสมกับการใช้สีโทนร้อนนะคะ ให้เวลานักเรียนพอสมควรนะคะ นักเรียนลองเลือกทำเลยค่ะ เอาละค่ะ เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ เราลองมาดูเลยนะคะ ภาพภูเขาไฟคือให้ความรู้สึกร้อนใช่ไหมคะ ต่อไปก็คือภาพทะเลทรายนะคะ แล้วก็ภาพไฟไหม้ป่านะคะ เมื่อนักเรียนดูภาพแล้ว นักเรียนก็เกิดความรู้สึกทันทีเลยใช่ไหมคะ ว่ามันร้อน ดังนั้นลักษณะของการใช้สีก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้านักเรียนเลือกใช้กลุ่มสีนะคะ ที่เป็นสีแดงเป็นหลัก ก็จะให้ความรู้สึกร้อนเช่นกันเลยนะคะ ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองฝึกวาดภาพ อาจจะเป็นลักษณะของภาพตามกลุ่มที่คุณครูบอกนี้ก็ได้นะคะ ลองฝึกวาดภาพกลุ่มสีร้อนลองดูนะคะ นักเรียนจะได้พบกับลักษณะของการใช้สีนะคะ หรืออาจจะเลือกใช้กลุ่มสีกลมกลืนก็ได้นะคะ ลองเลือกสักภาพหนึ่งแล้วก็เอามาวาดนะคะ เพื่อให้เกิดทักษะของการใช้สีมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ